เรียนโหราศาสตร์เอาดวงคนอื่นมาเจ้ากรรมนายเวรจะมาเล่นกันไม่เกี่ยวเลยค่ะ คุณผู้ไม่รู้จักใครเขาเจ้ากรรมนายเวรก็คือเฉพาะตัว คุณจะมีเจ้ากรรมนายเวรก็คือสิ่งที่คุณ มีเจตนาเบียดเบียนเขา แล้วเขาไม่เขาตามมาทวงอ่ะก็คือจาก โลภะโทสะโมหะ จากโกรธนะครับจากหงุดหงิดผูกโกรธ นี่คือเจ้ากรรมนายเวรคือผูกโกรธ ถ้าหนักเลยก็คือพยาบาท นะครับ นั่นคือคุณไปล่วงเกินคุณก็ต้องเคลียร์แผ่เมตตาที่ส่วนกุศลหนักเป็นเบาไป คุณเข้าใจ16ข้อให้ได้แล้วคุณจะแยกอะไรได้เยอะครับ นะครับแยกได้เยอะเลยครับคุณจะ ตัดอะไรไปได้เยอะครับแล้วเข้าสู่ ศีลพัตปรมาสคือไม่รูปคำศีล เพราะมันมีปัญญา ที่ตอบตัวเองได้นะครับ